ในตอนนี้ทาคูมิก็ได้มาที่ห้องสมุดเพื่อที่จะหาความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์เล่นแร่แปรธาตุของเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าที่ห้องสมุดแห่งนี้จะมีตำราเวทมนต์เล่นแร่แปรธาตุอยู่แค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น ทาคูมิก็คิด บางทีเวทมนต์เล่นแร่แปรธาตุอาจจะเป็นเวทมนต์โบราณก็เป็นได้ จากนั้นทาคูมิก็ได้เดินทางกลับ ทาคูมิก็คิดในตอนนี้เขาสามารถอ่านออกและเขียนได้ทุกภาษาบนโลกนี้ นั่นคงจะเป็นพรที่ได้รับมาจากเทพธิดาโนรุนสินะ และหลังจากที่กลับมาถึงบ้าน มาเรียก็ได้พูดถึงเรื่องของทาคูมิกับโซเฟียเมื่อคืนนี้ ภาพนั้นมันยังติดตาเธอไม่หายเลยล่ะ อย่างกับอัศวินขี่ม้าขาวอยากจะปกป้ององค์หญิงยังไงอย่างนั้นเลย ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด อย่าบอกนะว่าองค์หญิงที่ว่านั่นคือฉันน่ะ จากนั้นทาคูมิก็ได้พามาเรียกับโซเฟียมาเตรียมส้วมเพื่อส่งออกให้กับปาเป็ก มาเรียก็ถามกับทาคูมิว่าหลังจากที่ขายของพวกนี้แล้ว เขาตั้งใจที่จะทำอะไรต่อ จะผลิตอย่างอื่นขายต่อหรือเปล่า ทาคูมิก็ตอบรับ เขาก็อยากจะผลิตต่ออยู่หรอกนะ แต่เขาก็อยากจะได้อิสระมากกว่า ซึ่งทาคูมิก็อยากที่จะออกไปผจญภัยโลกกว้าง เพราะโลกใบนี้มีสิ่งลี้ลับอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ซากปรักหักพังอาหาร หรือแม้แต่แร่ที่เขาไม่เคยเห็น ซึ่งทาคูมิก็อยากที่จะสำรวจสิ่งพวกนั้นทั้งหมด และถ้าหากเขาได้ออกไปสำรวจ เขาก็คงจะต้องพาโซเฟียติดตามไปด้วยในฐานะผู้คุ้มกัน มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเศร้า ในตอนนั้นเมเปิลก็ได้ถามกับทาคูมิว่าเธอจะได้ไปกับทาคูมิด้วยหรือเปล่า ทาคูมิก็ตอบรับ มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหล เพราะเธอเองก็อยากจะติดตามทาคูมิไปด้วย ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดหนัก เพราะการออกสำรวจนั้นมันค่อนข้างอันตราย มาเรียเองก็รู้แต่งานบ้านซะด้วยสิ มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้หนักที่ทาคูมิจะทิ้งให้เธออยู่ที่คฤหาสน์คนเดียวแบบนี้ ซึ่งมาเรียก็อยากจะติดตามทาคูมิไปด้วย แม้ว่าหนทางนั้นจะอันตรายก็ตาม ในตอนนั้นทาคูมิก็ได้นึกอะไรขึ้นมาได้ ทาคูมิก็ได้ตรวจสอบดู status ของมาเรีย ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามาเรียนั้นไม่เพียงแค่เก่งแต่งานบ้าน แต่เธอยังมีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้อีกด้วย โซเฟียที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะสอนวิชาการต่อสู้ให้กับมาเรีย ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ถ้าหากว่าได้ไปผจญภัยจริง ๆ เขาจะให้มาเรียติดตามไปด้วยแน่ จากนั้นทาคูมิก็ได้เข้ามาที่ห้องทำงาน เพื่อที่จะสร้างอาวุธให้กับทั้งสองคน ทาคูมิก็ถามว่าทั้งสองต้องการอาวุธแบบไหน โซเฟียก็บอกว่าเธออยากจะได้ดาบหรือไม่ก็หอก ส่วนโล่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอไม่ใหญ่มาก นอกจากนี้โซเฟียก็อยากจะได้ธนูด้วย ส่วนมาเรียเธอก็คิดอะไรไม่ออก เธอนั้นอยากได้แค่มีดสั้นเท่านั้น แต่โซเฟียก็เตือนแค่มีดสั้นคงไม่สามารถทำอะไรพวก monster ได้ โซเฟียจึงได้แนะนำให้มาเรียไปใช้หอกแทน และเดี๋ยวเธอจะสอนวิชาหอกให้เอง จากนั้นทาคูมิก็ได้เริ่มสร้างอาวุธให้กับทั้งสอง ในขณะเดียวกันมาเรียกับโซเฟียก็ได้ออกมาฝึกกันอยู่ด้านนอก ไม่นานทาคูมิก็สร้างอาวุธเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ทำเอาเสียพลังเวทไปไม่ใช่น้อย โดยหอกรูปปีกนกจะเป็นของโซเฟีย ส่วนหอกรูปเปลวเพลิงจะเป็นของมาเรีย จากนั้นทาคูมิก็ได้ร่ายเวทเสริมแกร่งและเวทซ่อมแซมตัวเองให้กับอาวุธ ทาคูมิที่เห็นมีดสั้นที่สร้างให้กับมาเรียก็คิด มาเรียที่เป็นแม่บ้าน ก็ต้องเหมาะกับอาวุธที่ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงสินะ ตัดมาที่ด้านนอก โซเฟียก็ได้ปิดตามาเรียเอาไว้เพื่อฝึกจิตสัมผัส ตัดมาที่ทาคูมิ หลังจากที่สร้างอาวุธเสร็จ เขาก็ต้องมานั่งกลุ้มอีกรอบ เพราะเขาต้องการที่จะสร้างเกราะให้กับมาเรียและโซเฟีย แต่ปัญหามันก็ติดอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่รู้สัดส่วนของทั้งสองคน ถ้าหากไปขอวัดมันก็จะแปลกๆ ในตอนนั้นทาคูมิก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขามี skill นั้นอยู่ ทาคูมิก็ได้ใช้ skill นั้นทันที ไม่นานหุ่นของมาเรียกับโซเฟียก็ได้โผล่มาจากช่องมิติ เมเปิลที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยทำไมถึงได้มีตุ๊กตาของทั้งสองคนได้ละเนี่ย ทาคูมิก็บอก skill นี้เขาได้มาจากเวทประเมินที่พัฒนาขึ้น และสร้างมันขึ้นมาด้วยเวท summon อีกทีหนึ่ง จากนั้นทาคูมิก็ได้สำรวจสัดส่วนของตุ๊กตาทุกซอกทุกมุม เมเปิลที่เห็นแบบนั้นก็ขู่ทาคูมิว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทั้งสองคน ทาคูมิก็ได้ห้ามเอาไว้พร้อมกับที่บอก ถ้าอยากกินอะไรเดี๋ยวเขาซื้อให้หมดเลย เมเปิลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงทันที จากนั้นทาคูมิก็ได้มานั่งออกแบบชุด ซึ่งเขาก็อยากจะสร้างชุดเกราะที่มีความงามด้วย และหลังจากที่สร้างเสร็จทาคูมิก็ถึงกับน้ำตาไหล เพราะหลังจากที่มาเรียกับโซเฟียได้ใส่ชุดที่เขาสร้างขึ้นมา มันนั้นช่างสวยงามซะเหลือเกิน ทาคูมิก็ถามกับทั้งสองคน ชุดเกราะเป็นยังไงบ้าง รู้สึกอึดอัดหรือเปล่า ทั้งสองคนก็ชื่นชม ชุดเกราะพวกนี้ไม่เพียงแต่จะมีน้ำหนักเบา แต่มันยังมีความคล่องตัวมากอีกต่างหาก ที่สำคัญมันนั้นมีขนาดพอดีกับตัวของพวกเธอแบบเป๊ะๆ โซเฟียก็ถามทำไมชุดพวกนี้ถึงได้พอดีกับตัวของพวกเธอจัง เมเปิลที่จะหลุดปากบอก แต่ทาคูมิก็ได้มาห้ามไว้ทัน ทาคูมิก็ได้ขอให้ทั้งสองคนทดสอบอาวุธ ทั้งสองพอได้จับอาวุธก็ดีใจมาก เพราะอาวุธที่ทาคูมิสร้างขึ้นมานั้น มันเข้ามือของพวกเธอแบบสุดๆ จากนั้นทาคูมิก็ได้มอบแหวนให้กับทั้งสองคน ซึ่งแหวนนี้ก็ถูกอัดแน่นไปด้วยพลังเวท มันนั้นจะช่วยให้ใช้พลังเวทได้ง่ายขึ้น จากนั้นทั้ง3คนก็ได้เดินทางไปที่กิลด์นักผจญภัย เพราะก่อนที่จะออกจากเมืองได้นั้น ก็ต้องให้มาเรียกับโซเฟียมี guild card กันซะก่อน และหลังจากที่ลงทะเบียนกันเสร็จ มาเรียกับโซเฟียก็ได้เริ่มต้น rank ด้วย rank H ฮานที่เห็นทาคูมิก็ได้ทวงถามถึงจดหมายก่อนหน้านี้ ทาคูมิก็บอกเขาได้อ่านมันแล้ว เขากำลังจะไปทำภารกิจตามที่ไหว้วานมานี่แหละ จากนั้นทาคูมิก็ได้มาหา quest ที่กระดาน ในตอนนั้นก็มีนักผจญภัยกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเรื่อง เพื่อหวังที่จะแย่งสาวๆไป โซเฟียที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะตอบโต้ แต่ทาคูมิก็ได้ห้ามเอาไว้ นักผจญภัยผมแดงที่เห็นแบบนั้นก็บอก นี่แกคิดจะเป็นฮีโร่งั้นหรอ แต่พอเห็นว่าทาคูมิไม่ตอบอะไรก็โมโห และคิดที่จะต่อยทาคูมิ ทาคูมิก็ได้ใช้เวทเสริมแกร่งให้กับร่างกาย จนทำให้มือของนักผจญภัยผมแดงถึงกับหัก และลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น ในตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า นี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันน่ะ ซึ่งชายคนนี้ก็คือ guild master มาเรียก็ได้บอกกับ guild master ว่าทาคูมิยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้น แต่ guild master ก็ไม่เชื่อ หมอนั่นได้รับบาดเจ็บ จะไม่ได้ทำอะไรได้ยังไงกัน ในตอนนั้นฮานก็ได้เข้ามาห้าม guild master เอาไว้ จากนั้น guild master ก็ได้เชิญพวกทาคูมิไปสอบสวนที่ห้อง ซึ่ง guild master ก็ต้องการจะทราบว่าเมื่อกี้ทาคูมิทำอะไรลงไป ฮานก็ถามกับทาคูมิว่าเมื่อกี้ได้ใช้เวทมนต์โจมตีหรือเปล่า ทาคูมิก็ปฏิเสธ เมื่อกี้เขาก็แค่เอาถ่านมาเคลือบตัวเองเพื่อเสริมแกร่งก็เท่านั้น ฮานที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ถ้าแค่ถ่านมันจะไปแข็งแบบนั้นได้ยังไงกัน ทาคูมิก็บอก อันที่จริงเขาเปลี่ยนถ่านให้กลายเป็นเพชรด้วย skill เล่นแร่แปรธาตุของเขาน่ะ guild master ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเหนื่อยใจ ฮานก็ได้แนะนำให้พวกทาคูมิไปเพิ่ม rank กัน จะได้ไม่โดนนักผจญภัยกลุ่มอื่นมาหาเรื่องอีก guild master ก็เห็นด้วย ส่วนเรื่องวันนี้เดี๋ยวเขาจะทำการลงโทษนักผจญภัย rank D พวกนั้นเอง และเดี๋ยวฉันจะมอบบททดสอบให้กับนายที่หลัง ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลเล็กน้อย แต่มาเรียกับโซเฟียก็อยากจะให้ทาคูมิทำการ up rank และสัญญาว่าพวกเธอจะเป็นคนปกป้องทาคูมิเอง ทาคูมิก็ได้ยอมตกลงเอาตามนั้น จากนั้นทั้ง3คนก็ได้ออกไปทำ quest ของกิลด์ที่ได้รับมา ซึ่งก็มี quest ปราบกอบบิน ปราบโคโบ และเก็บสมุนไพร ซึ่งเมเปิลก็คอยเป็นหน่วยสอดแนมให้กับพวกทาคุมิ นั่นก็เลยทำให้ทั้ง3คนรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของศัตรูได้ ซึ่งทั้ง3คนก็สามารถจัดการกับพวกกอบบินได้อย่างง่ายดาย โดยมีเมเปิลคอยจับพวกกอบบินเอาไว้ให้ จากนั้นทั้ง3คนก็ช่วยกันจัดการพวกกอบบินอีกทีหนึ่ง ซึ่งทั้ง3คนก็ได้ไล่จัดการกับ monster มาเรื่อยๆ จนทาคุมิเริ่มเอะใจ เพราะระหว่างทางมานี้พวกเขาเจอกอบบินกับโคโบจำนวนไม่น้อยเลย โซเฟียก็บอกไม่แน่ว่าแถวนี้อาจจะมีหมู่บ้านของพวกมันอยู่ก็ได้ แน่นอนว่าที่หมู่บ้านของพวกมันจะต้องมีราชากอบบินที่เป็นผู้นำอยู่อย่างแน่นอน มันนั้นเป็น monster rank 4โดยปกติแล้ว การที่นักผจญภัยจะปราบปรามหมู่บ้านกอบบิน อย่างน้อยก็จะต้องเป็นปาร์ตี้ rank D และมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 5 คน ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล เพราะตอนนี้พวกเขายังไม่ถึง rank D เลยด้วยซ้ำ ที่สำคัญก็มีเพียงแค่ 3 คนถ้าไม่รวมเมเปิล แต่โซเฟียก็คิดว่าพวกเรามีโอกาสชนะ จากนั้นโซเฟียก็ได้บอกแผนการกับทุกคน แต่แล้วในตอนนั้นเมเปิลก็มีอาการแปลกๆ ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เมเปิลกำลังจะวิวัฒนาการ ทาคุมิที่รู้แบบนั้น ก็เลยให้เมเปิลเข้าไปอยู่ในห้วงมิติ มาเรียกับโซเฟียที่เห็นแบบนั้น ก็อึ้งกับเวทมนต์นั้นของทาคุมิ ทาคุมิก็บอก นั่นคือเวทมิตินะเขาได้รับมาหลังจากที่เวทเวลากับพื้นที่ถึงระดับ 3 แล้ว จากนั้นทั้ง 3 คนก็ได้ไปซุ่มดูหมู่บ้านกอบบินเพื่อดูลาดเลา จากการตรวจสอบของโซเฟีย พวกมันน่าจะมีประมาณ 30-40 ตัว และที่สำคัญในหมู่บ้านนี้ไม่มีมนุษย์ พวกเราสามารถเปิดด้วยเวทโจมตีก่อนได้ โซเฟียก็ได้บอกให้ทุกคนทำตามแผน โดยการรวมพลังการโจมตีก่อนเป็นอันดับแรก โซเฟียได้ใช้เวทลม ส่วนมาเรียใช้เวทดิน และปิดท้ายด้วยเวทไฟของทาคุมิ ซึ่งการโจมตีนี้ก็ได้ลดจำนวนพวกกอบบินไปไม่น้อย ไม่นานราชากอบบินก็ได้ออกมาพร้อมกับลูกสมุน โซเฟียก็ได้เข้าไปจัดการกับลูกสมุนทั้งสอง ราชากอบบินที่เห็นทาคุมิก็ได้เข้ามาโจมตี แต่ทาคุมิก็รับการโจมตีนั้นไว้ได้ ซึ่งเลเวลการต่อสู้ของทาคุมิก็อัพขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาได้รับการโจมตีจากราชากอบบิน ทาคุมิก็ได้หาช่องโหว่และใช้เวทไฟโจมตีใส่ จนเขาสามารถจัดการกับราชากอบบินไปได้ และหลังจากที่ปราบหมู่บ้านกอบบินได้สำเร็จ ทั้ง3คนก็ได้นำวัตถุดิบทั้งหมดที่เก็บมาได้กลับมาที่กิลด์ทุกคนในกิลด์ที่เห็นแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะพวกทาคุมิออกไปทำ quest แค่ครึ่งวันเท่านั้น guild master ที่รู้เรื่องก็ถึงกับหัวจะปวด ที่พวกทาคุมิออกไปจัดการกับหมู่บ้านของกอบบิน นั่นน่ะเป็นภารกิจของปาร์ตี้ rank D เลยนะ แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีมือโผล่ออกมาจากห้วงมิติ และตบเข้าไปที่หน้าของ guild master อย่างจัง ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของเมเปิลที่วิวัฒนาการจนครึ่งหนึ่งได้กลายเป็นมนุษย์แล้ว มาเรียที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจ ในที่สุดพวกเธอก็สามารถคุยกันรู้เรื่องได้สักที หลังจากกลับมาถึงที่บ้าน มาเรียก็ได้มาขอผ้าจากยายของเมเปิลจากทาคุมิ ทาคุมิก็สงสัยว่าเธอต้องการผ้าพวกนั้นไปทำไมกัน มาเรียก็บอกเธอต้องการจะนำผ้าพวกนั้นไปทำชุดชั้นในให้กับเธอและโซเฟีย มาเรียก็ได้วาดแบบให้กับทาคุมิดู ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็เลยวาดให้ใหม่ มาเรียที่เห็นแบบนั้นก็ชอบใจ และขอให้ทาคุมิสร้างสิ่งนี้ให้ทันที ในตอนนั้นเมเปิลก็ได้เข้ามาบอกว่าปาเป็กมาหา พอทาคุมิออกมาก็พบว่าปาเป็กนอนช็อกอยู่บนพื้น เพราะตกใจกับร่างวิวัฒนาการของเมเปิลและที่ปาเป็กมาหาทาคุมิในวันนี้ ก็เพราะเจ้าเมืองอยากจะพบตัวทาคุมิ เพื่อให้ไปบำบัดน้ำเสียภายในเมือง ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่คนอื่นรู้เรื่องเวทศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย จากนั้นปาเป๊กก็ได้พาพวกทาคุมิไปพบกับเจ้าเมือง เจ้าเมืองก็ได้ก้มหัวขอร้องทาคุมิเพื่อให้ทาคุมิช่วยปรับปรุงและดูแลเมืองนี้ ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็เกรงใจ ผู้สูงศักดิ์อย่างท่านไม่ควรจะมาก้มหัวนะครับ แต่เจ้าเมืองก็บอก ถ้ามันช่วยปรับปรุงเมืองของข้าได้ จะให้ข้าก้มหัวมากกว่านี้ก็ได้นะ จากนั้นเจ้าเมืองก็ได้พูดชมถึงผลงานที่พวกทาคูมิไปปราบหมู่บ้านกอบบิน ข้าต้องขอบคุณเรื่องนี้ด้วย เพราะเดิมทีแล้วมันเป็นงานของทหารระนะ ทาคูมิก็ปฏิเสธ เขาเพียงแค่ได้รับ quest มาจากกิลด์เท่านั้น แต่เจ้าเมืองก็ถือว่านี่คือบุญคุณ เจ้าเมืองก็ได้ให้คำมั่นสัญญา ถ้าหากติดปัญหาอะไรในอนาคต ก็สามารถมาขอความช่วยเหลือจากเขาได้ทุกเมื่อ และหลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ทาคูมิก็เหนื่อยแบบสุดๆ จากการที่เขาไปช่วยปรับปรุงเมือง ในตอนนั้นเมเปิลก็ได้โผล่มาพร้อมกับผ้าใยของเธอ ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็กลับมามีแรงอีกครั้ง ที่เขาจะได้สร้างชุดชั้นในให้กับมาเรียและโซเฟีย 3 วันผ่านไป ทาคูมิก็ถึงกับแห้ง เพราะเขาได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการสร้างชุดชั้นในให้กับสาวๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ skill ตัดเย็บของเขา up มาถึงเลเวล 6 แล้ว ซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็ชอบชุดชั้นในพวกนี้มาก ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ทั้งสองคนลองใส่ดู ทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขิน เพราะมันหมายความว่าจะให้พวกเธอโป๊นั่นเอง ทาคูมิที่เพิ่งนึกได้ก็รีบปฏิเสธ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ แต่มาเรียกับโซเฟียก็บอก ถ้านายท่านต้องการจะดูก็ได้นะคะ ทาคูมิที่เขินก็รีบขอตัวกลับห้องทันที พอกลับมาถึงห้องทาคูมิก็คิด บางทีพรของเทพธิดาอาจจะหมดฤทธิ์แล้ว ทุกอย่างมันเริ่มจะไม่เป็นไปตามที่เขาคิดไว้เลย นูรุนก็ได้บ่น มันนั้นไม่เกี่ยวกันเลย
そうか、いっそ自分で試着。いや、何考えてるんだ僕は。履いてみたいんだろ。ないないない。
たくみくん。